เนี่ยเหรอ
นะใช่ใช่ แล้วกลับละ
ได้ครับ
ไปได้กัน
เได้ได้ได้ครับ
ตัวจะสูงสูงนะอาจารย์นะ อาจารย์แล้วเดินให้ตัวสูงสูง
อ๋อลูกใจแช่เท้าเหรอ อ๋อโอเคโอเคขอบคุณจ้ะ เหรอโอ้โหน่ารักจังเลยเราอ่ะ
มดลูกมดลูกหย่อน
โอ้ you and teacher อ่ะ แล้วก็ you are teacher massage <laughs> เอามีคนร่วมมีคนทำร่วมทำอีกคนหนึ่ง
อันนี้อันนี้เขาเป็นหมออะไรอ่ะ
เขาเป็นเขาก็ฝึกสมาธิพลังจิตเหมือนกัน
อ๋อรักษาพลังจิต
ครับ เขาเรียนรู้เยอะ
เหรอ กะ พระเอกอ่ะอ๋อ เบาไหม เบาละโอเคนะ อ๋อ คือว่า ไหลนี่ปัญหาติดนี่
ยกมือขึ้น
อ่า โอเคก่อน โอเคแล้วเนาะ โอเค อ่าแม่ละตรงท้องตรงท้องติด
จริงเหรอ?